ท่านผู้ชมเคยเห็นภาพของเด็กน้อยร้องไห้กันไหมครับ โดยเฉพาะในที่ที่ควรจะมีความสุขอย่างโรงเรียนอนุบาล ในคลิปนี้ครับ ผมมีเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจ และก็ชวนให้ตั้งคำถามมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องมันก็เริ่มมาจากภาพของเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น เขาเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งครับ ในเมืองเทียนซุยมณฑลก้านซู่ ประเทศจีน เรื่องมันไม่ใช่แค่เด็กงอแงธรรมดานะสิครับ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ มีการตรวจพบว่าเด็กๆในโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้จำนวนมากถึง สองร้อยสามสิบสาม คน มีสารตะกั่วในเลือดสูงเกินกว่าระดับที่ปลอดภัยไปมากจนกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ผู้คนให้ความสนใจกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวครับ เรื่องราวนั้นมันเริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชม จู่ๆนักเรียนหลายคนนั้นก็เริ่มมีอาการแปลกๆ คล้ายๆกันเลยครับ ทั้งคลื่นไส้ ท้องเสีย ปวดท้องผมร่วง แล้วที่สำคัญก็คือไม่มีสมาธิเอาเสียเลย ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ผู้ปกครองก็เลยพาลูกๆของตัวเองไปตรวจสุขภาพ แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่อนามัยท้องถิ่นในเมืองเทียนซุยนั้นกลับบอกว่าผลตรวจนั้นมันก็ปกติดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ แต่ด้วยสัญชาตญาณของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ พวกเขารู้สึกว่ามันไม่ปกติก็เลยตัดสินใจพาลูกๆเดินทางข้ามเมืองไปยังซีอาน เพื่อตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้เองครับ ที่ความจริงนั้นมันปรากฏออกมา แล้วผลตรวจจากซีอานครับ มันก็ยืนยันออกมาครับว่าระดับสารตะกั่วในเลือดของเด็กๆนั้นน่ะมันสูงถึงขั้นที่จะสามารถเป็นอันตรายร้ายแรงได้เลยครับ และตามรายงานข่าวจากสื่อของจีนเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ผู้ปกครองหลายคนนั้นก็ได้นำผลตรวจจากโรงพยาบาลกลางซีอานมาแสดงให้ดู ซึ่งก็เป็นผลตรวจระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ ในรายงานนั้นระบุว่าเด็กส่วนใหญ่นั้นมีระดับสารตะกั่วในเลือดอยู่ระหว่าง สองร้อย ถึง ห้าร้อย ไมโครกรัมต่อลิตร โอ้โห ท่านผู้ชมครับ คือค่าปกติที่ปลอดภัยนี่นะครับ มันต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลิตรแต่นี่เนี่ยมันปาไป สองถึงสาม เท่า บางคนก็สูงถึง ห้า เท่าก็มีครับ อย่างเด็กคนหนึ่งเนี่ยน่าสงสารมากเลยครับ มีระดับตะกั่วในเลือดสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบแปด ไมโครกรัมต่อลิตร สูงกว่าเกณฑ์ทั่วไปถึง สี่ เท่าตัวกว่าๆเลยนะครับ การมีสารตะกั่วในเลือดสูงขนาดนี้ มันก็เป็นสัญญาณของภาวะที่เรียกว่าพิษตะกั่วครับ ซึ่งมันร้ายแรงมากครับ เพราะว่ามันน่ะจะเข้าไปรบกวนการทำงานของระบบประสาทระบบเลือด ระบบย่อยอาหาร พูดง่ายๆนะครับก็คือมันทำลายร่างกายจากข้างในนะครับ มีผู้ปกครองคนหนึ่งครับถึงกับร้องไห้ออกมาระหว่างการประท้วงเลยนะครับ เขาบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมัวทำอะไรกันอยู่ ได้ตรวจสอบกันบ้างไหม ถ้าตรวจเจอเร็วกว่านี้เนี่ยเรื่องมันก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ และที่น่าเจ็บใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ระหว่างที่ลูกๆนั้นกำลังรักษาตัวอยู่ที่เมืองซีอานครับ ผู้ปกครองก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ที่เซียนทุยทางโทรศัพท์ครับว่าผลเลือดของเด็กๆเนี่ยมันก็ปกติดี แต่พอผู้ปกครองครับพวกเขาเนี่ยขอเอกสารหรือว่าไฟล์ยืนยันนะครับว่าผลเลือดของเด็กๆเนี่ยมันปกติดีเป็นยังไงเอามาให้ดูหน่อยกลับไม่ได้รับครับผู้ปกครองคนหนึ่งนั้นถึงกับเล่าเลยครับว่าทางการเทียนซุยเนี่ยแจ้งว่าลูกของเขามีสารตะกั่วในเลือดแค่สิบสี่ไมโครกรัมต่อลิตรแต่ผลตรวจจากโรงพยาบาลซีอาร์ในวันที่สี่กรกฎาคมกลับแสดงตัวเลขที่สองร้อยเก้าสิบไมโครกรัมต่อลิตรครับพร้อมกับใบรับรองแพทย์ที่วินิจฉัยชัดเจนเลยว่าเป็นภาวะตะกั่วเป็นพิษและในที่สุดแล้วในวันที่แปดกรกฎาคมครับทางการจีนนั้นก็ได้ประกาศผลการสอบสวนออกมาครับสาเหตุก็คือเจ้าหน้าที่ในครัวของโรงเรียนอนุบาลนั้นพวกเขาใช้สีที่ไม่ใช่สีสำหรับทำอาหารครับและพวกเขาก็ไปช้อปปิ้งผ่านช่องทางออนไลน์เพราะว่ามันมีโค้ดลดราคาแล้วเอามาผสมอาหารบางอย่างเพื่อให้มันมีสีสันน่าทานและผลจากการตรวจตัวอย่างอาหารในโรงเรียนนะครับมันก็น่าตกใจมากเลยครับท่านผู้ชมพวกเขาก็ได้พบครับว่าในเค้กนึ่งพุทราจีนกับโรข้าวโพดมันมีสารตะกั่วเกินมาตรฐานความปลอดภัยของประเทศสูงไปถึง สองพัน เท่าตอนนี้ก็มีผู้ที่ถูกจับกุมไปแล้วแปดรายครับรวมถึงครูใหญ่แล้วก็นักลงทุนของโรงเรียนอีกด้วยพูดง่ายๆก็คือพวกหุ้นส่วนในธุรกิจการศึกษาโรงเรียนนี้แหละครับแหมท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันจบแล้วใช่ไหมครับจับคนผิดได้แล้วแต่เรื่องน่ะมันซับซ้อนกว่านั้นอีกครับเพราะว่าหลังจากที่ทางการประกาศผลไปแล้วในวันที่เก้ากรกฎาคมมันก็มีผู้ปกครองคนหนึ่งครับโพสต์วิดีโอแชร์อีกรอบหนึ่งครับคราวนี้ครับอ้างว่ารัฐบาลท้องถิ่นของเมืองเทียนซุยส่งคนไปที่โรงพยาบาลในเมืองซีอานเพื่อข่มขู่ครอบครัวของพวกเด็กๆให้เงียบมีการแยกชั้นที่เด็กๆพักรักษาตัวเพื่อไม่ให้ผู้ปกครองครับสามารถติดต่อสื่อสารกันได้แถมยังพยายามจะแทรกแซงผลการตรวจเลือดเพื่อให้ตัวเลขนั้นมันดูต่ำลงไปอีกด้วยครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะได้เห็นชายสองคนที่พยายามยืนขวางประตูห้องในโรงพยาบาลไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไปครับผู้ปกครองก็เลยต้องพังประตูเข้าไปแล้วก็เจอเหมือนกับเจ้าหน้าที่ที่กำลังคุยกับหมออยู่พอเห็นคนถ่ายวิดีโอนั้นก็พยายามเข้าห้ามครับนอกจากนี้ครับยังมีการกล่าวหาว่าทางการใช้เรื่องการเบิกค่ารักษาพยาบาลมาเป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อให้พาเด็กๆกลับไปรักษาที่เทียนซุยโดยสัญญาว่าจะรักษาให้ฟรีถ้ากลับไปนะครับแต่เรื่องที่มันยังเป็นปริศนาคาใจสาธารณชนจนถึงตอนนี้ก็คือถ้าแค่ต้องการทำให้อาหารนั้นมันมีสีสันน่าทานทำไมถึงไม่ซื้อสีผสมอาหารที่ทั้งมันถูกกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าแต่กลับไปเลือกใช้สีทาบ้านที่ทั้งราคาแพงกว่าและมีกลิ่นเหม็นฉุนและก็อันตรายกว่าซะอย่างนั้นแหละครับแล้วพอมันมีนักข่าวครับลองไปตรวจสอบราคาในแพลตฟอร์มออนไลน์ก็พบว่าราคาของสีสองอย่างนี้ครับมันก็แทบจะไม่แตกต่างกันมากเลยครับบางทีสีผสมอาหารนั้นมันอาจจะดูถูกกว่าด้วยซ้ำครับและที่น่าสงสัยที่สุดก็คือมีผู้ปกครองบางคนครับยืนยันว่าปกติแล้วลูกของพวกเขานั้นจะนำอาหารจากที่บ้านไปทานเองคือห่อข้าวไปทานนั่นแหละครับไม่ได้รับประทานอาหารของโรงเรียนเลย แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผลตรวจเลือดของเด็กๆเองเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ในกลุ่มนี้อยู่ดี โดยเลือดของเด็กๆพวกที่ห่อข้าวไปกินครับก็ยังคงมีระดับสารตะกั่วที่สูงเกินเกณฑ์อยู่นั่นแหละครับในวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาครับมันก็มีบล็อกเกอร์ชาวจีนท่านหนึ่งครับได้ออกมาวิเคราะห์ห้าข้อสงสัยสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับเขาก็บอกนะครับว่าถึงแม้ว่าทางการนั้นจะแถลงผลการสอบสวนและจับกุมคนไปแล้วแปดคนแล้วก็ตาม แล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะจบแล้วใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดบางอย่างที่ฟังแล้วมันก็ขัดขัดอยู่ในใจของประชาชนชาวจีนครับประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของแรงจูงใจครับท่านผู้ชมครับทางการบอกว่าครูใหญ่ครับใช้สีทาบ้านย้อมอาหารเพื่อทำให้มันน่ากินจะได้มีเด็กๆมาสมัครเรียนกันเยอะๆครับแต่บล็อกเกอร์ท่านนี้ครับก็ชี้เห็นนะครับว่าสีผสมอาหารขวดหนึ่งน่ะราคาไม่กี่สิบหรือไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองแหละครับในขณะที่สีทาบ้านน่ะมันก็ไม่ได้ถูกกว่าเลยแถมข้างในกระป๋องก็เขียนไว้ชัดเจนครับว่าห้ามรับประทานท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับว่านักลงทุนที่เป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลตั้งสี่แห่งนั้นจะยอมเอาชื่อเสียงแล้วก็อนาคตของตัวเองน่ะรวมถึงสุขภาพของเด็กๆทั้งโรงเรียนมาเสี่ยงเพื่อประหยัดเงินแค่ไม่กี่สิบบาทนี่นะครับมันก็ฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของปริมาณครับตามกฎหมายของจีนเลยนะครับในสีทาบ้านนั้นมันก็ควรจะมีสารตะกั่วปนเปื้อนได้บ้างแต่ต้องไม่เกินเก้าสิบมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมครับแต่ผลตรวจเค้กหนึ่งชิ้นที่เด็กๆรับประทานเข้าไปนั้นมันกลับมีสารตะกั่วเกินมาตรฐานไปกว่า สองพัน เท่าท่านผู้ชมคิดง่ายๆนะครับถ้าจะทำสารตะกั่วให้มันเข้มข้นได้ขนาดนั้นน่ะด้วยสีที่ถูกกฎหมายมันจะต้องใช้สีเป็นสิบสิบกิโลกรัมเลยนะครับแล้วเอาไปผสมในแป้งแค่กิโลเดียวโอ้โหใครจะไปรับประทานได้ล่ะครับมันก็จะต้องทั้งเหม็นทั้งขมและเด็กๆน่ะกับครูน่ะจะไม่มีใครรู้สึกผิดปกติเลยเหรอครับทางการอ้างว่าสีนี้น่ะสั่งมาจากออนไลน์แล้วมันมันมียี่ห้ออะไรล่ะลดการผลิตที่ไหนทำไมถึงไม่มีใครกล้าเปิดเผยออกมาซะอย่างนั้นนะครับประเด็นที่สามก็คือโรงเรียนอนุบาลในเครือของนักลงทุนท่านนี้ครับมันมีทั้งหมดสี่แห่งแต่กลับมีปัญหาแค่ที่นี่ที่เดียวเอถ้าขนมย้อมสีมันช่วยเรียกนักเรียนได้ขนาดนั้นจริงๆทำไมเขาถึงไม่เอาสูตรนี้ไปใช้กับอีกสามโรงเรียนที่เหลือล่ะครับใช่ไหมครับท่านผู้ชมประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องที่ทางการท้องถิ่นที่เซียนซุยครับเขาบอกกับผู้ปกครองในตอนแรกนะครับว่าผลเลือดของเด็กๆนั้นปกติดีแต่พอไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่ในเมืองซีอานผลนั้นมันกลับตาลปัตรไปเลยครับกลายเป็นว่าเด็กๆได้รับสารพิษอย่างรุนแรงความผิดพลาดขนาดใหญ่นี้น่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับแล้วทำไมเจ้าหน้าที่จากเทียนซุยนั้นต้องตามไปถึงโรงพยาบาลซีอานเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ผู้ปกครองพาลูกๆกลับมาด้วยมันมีอะไรถูกปิดบังอยู่กันแน่และประเด็นที่ห้าครับข้อนี้นั้นมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่เป็นชิ้นสำคัญที่สุดเลยครับท่านผู้ชมเมืองเทียนซุยแห่งนี้ครับก็จะมีเหมืองตะกั่วและก็สังกะสีอยู่ครับและเมื่อยี่สิบปีก่อนนั้นก็เคยเกิดเหตุการณ์มีผู้ได้รับสารพิษจากตะกั่วครั้งใหญ่มาแล้วซึ่งก็ เกิดจากมลพิษของเหมืองนี่แหละครับ และที่น่าตกใจก็คือ โรงเรียนอนุบาลที่เกิดเหตุในครั้งนี้เนี่ยก็ตั้งอยู่ห่างจากสถานีขนส่งแร่ตะกั่วและสังกะสีไม่ถึง สอง กิโลเมตร คำถามก็คือ แล้วปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เนี่ยถูกนำไปพิจารณาในการสอบสวนด้วยหรือเปล่า หรือว่าเรื่องนี้ครับอาจจะไม่มีผู้ทำผิดแค่ แปด คนอย่างที่ทางการบอกก็เป็นไปได้นะครับเรื่องมันยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีกครับเมื่อนักเขียนชื่อดังของจีนอีกท่านหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยครับว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีชี้ว่ารายงานของทางการที่โทษนะครับว่ามันเป็นเพราะว่าสีเลสโคเมตนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยครับในทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าสารตัวนี้มันไม่ละลายในน้ำแถมยังหนักกว่าแป้งมากถ้าเอาไปผสมในซาลาเปามันก็จะตกเป็นตะกอนเป็นจุดๆครับสีเหลืองนั้นจะไม่สม่ำเสมอแล้วก็จะดูไม่น่ารับประทานเลยครับแถมถ้าได้รับสารนี้เข้าไปจริงๆอาการที่ควรจะแสดงออกนั้นมันน่าจะเป็นพิษจากโครเมียมมากกว่าพิษจากตะกั่วตกลงแล้วอะไรกันแน่ครับที่มันกำลังถูกซ่อนเอาไว้หลายคนนั้นก็เริ่มประติดประต่อเรื่องราวแล้วครับสาเหตุที่แท้จริงนั้นมันอาจจะไม่ใช่จากสีผสมอาหารแต่เป็นมลพิษทางอุตสาหกรรมจากสถานีขนถ่ายเหมืองตะกั่วแล้วก็สังกะสีครับซึ่งมันก็เป็นของรัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆและในอดีตเองก็เคยมีประวัติการปล่อยน้ำเสียปนเปื้อนสารตะกั่วทำให้ดินและแหล่งน้ำในบริเวณนั้นปนเปื้อนไปหมดแล้วครับและเนื่องจากเด็กๆเองรับมีร่างกายที่เปราะบางกว่าผู้ใหญ่มากจึงแสดงอาการที่รุนแรงออกมาการโยนความผิดทั้งหมดไปให้โรงเรียนอนุบาลแล้วก็พนักงานแค่แปดคนมันก็อาจจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้รัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่นี้หลุดพ้นจากความรับผิดชอบต่อความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่นั่นเองครับและก็ดูเหมือนว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่เดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีข่าวคดีพิษจากสารตะกั่วเกิดขึ้นอีกที่เมืองซื่อหยางมณฑลซานซีซึ่งทางการนั้นก็ได้ใช้วิธีปิดปากคนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ด้วยการจับกุมตัวไปมีวิดีโอที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับร้องไห้แล้วก็บอกว่าครอบครัวของเธอสี่คนรวมถึงลูกชายวัยห้าขวบแล้วก็ทารกอีกสี่เดือนทั้งหมดนั้นก็ต่างได้รับพิษจากสารตะกั่วแต่กลับถูกรัฐบาลควบคุมตัวเอาไว้นานกว่าสิบวันไม่สามารถไปไหนได้และยังไม่ได้รับการรักษาใดๆเลยครับเรื่องราวนั้นมันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นนะครับในอุตสาหกรรมของอาหารเลยครับท่านผู้ชมอย่างล่าสุดเองก็เพิ่งจะมีการเปิดโปงร้านอาหารเดลิเวอรี่ยอดนิยมแห่งหนึ่งในเมืองหนานจิงที่ถูกจับได้ครับว่าใช้กรดออกซาลิกเกรดอุตสาหกรรมครับหรือพูดง่ายๆเลยก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำดีๆนี่เองครับเอามาใช้ล้างเครฟิชหรือว่ากุ้งแม่น้ำขนาดเล็กที่คนนิยมรับประทานกันร้านนี้ครับจะมียอดสั่งซื้อมากกว่า หนึ่งพัน ออเดอร์ต่อเดือนแถมยังได้รับคะแนนรีวิวสูงถึง สี่จุดเก้า ดาวเลยนะครับไม่รู้นะครับจ้างใครไปรีวิวหรือเปล่านักข่าวก็ได้แฝงตัวเข้าไปดูครับแล้วก็พบว่าพนักงานของร้านนั้นก็แทบจะเทผงกรดออกซาลิกนะครับที่ข้างขวดนั้นมันก็เขียนไว้ครับว่าห้ามรับประทานที่สำคัญก็คือมันห้ามนำเอาไปใช้กับอาหารแล้วก็สัตว์ด้วยครับพวกเขาก็เทมันลงไปในอ่างน้ำครับแล้วก็เอาเครฟิชเป็นๆน่ะร้อยกว่ากิโลลงไปล้างเพื่อประหยัดเวลาและทำให้กุ้งมันดู มีสีสันสดใสและน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับทำให้มันดูเป็นสีแดงๆนั่นแหละครับซึ่งสารพวกนี้เองก็ทำให้มันเกิดขึ้นได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีโดยพวกเขาไม่สนใจเลยครับว่าสารเคมีอันตรายเหล่านี้เนี่ยมันจะซึมเข้าไปในตัวกุ้งและทำลายระบบทางเดินอาหารและไตของลูกค้าที่สั่งไปรับประทานมากแค่ไหนกันนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อเพื่อเงินเพียงอย่างเดียวครับท่านผู้ชมผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยปิโตรเลียมตะวันตกเฉียงใต้นั้นก็ได้ออกมาอธิบายเพิ่มเติมครับว่าที่ร้านค้านั้นเลือกใช้กรดตัวนี้ก็เป็นเพราะว่ามันมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนที่รุนแรงสามารถละลายคราบสกปรกปนเปื้อนกุ้งได้ดีแถมยังช่วยฟอกสีให้กุ้งนั้นดูขาวสะอาดน่ารับประทานอีกด้วยครับแต่แน่นอนครับว่าการนำสารเคมีอันตรายที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมแบบนี้มาใช้กับอาหารนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนและเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราอย่างมากถ้าหากเรารับประทานเข้าไปนั้นมันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองในช่องปากกระเพาะอาหารลำไส้ไปจนถึงเป็นนิ่วในไตได้เลยครับท่านผู้ชมครับปัญหาความปลอดภัยด้านอาหารในจีนเองมันก็ดูเหมือนจะรุนแรงมากๆเลยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวด้วยนะครับหลายคนนั้นถึงกับบอกเลยครับว่าคนทำผิดน่ะดูจะด้านชาจนไม่สนใจผลที่จะตามมาแล้วอย่างเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับก็มีเรื่องร้อนในโลกออนไลน์ที่เซี่ยงไฮ้ครับเมื่อร้านบะหมี่แห่งหนึ่งนั้นถูกจับได้ว่านำบะหมี่ที่ลูกค้ารายอื่นนะครับรับประทานเหลือกลับมาขายใหม่ให้กับลูกค้าอีกคนเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนนั่นเองครับมีผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอสั่งบะหมี่ซอสผัดแต่ทางร้านนั้นกลับเอาบะหมี่มะเขือเทศกับไข่ที่โต๊ะอื่นนั้นรับประทานเหลือมาเสิร์ฟต่อให้เธอเฉยเลยครับเธอถึงกับโวยลั่นร้านเลยครับเสียงในคลิปนะครับก็บอกว่า
คุณจะน่าขยะแขยงไปที่ไหนเนี่ย เอาของคนที่กินเหลือมาให้ฉันได้ยังไง
แม้ทางร้านจะยอมคืนเงินให้แต่ทัศนคติของพนักงานนั้นกลับหยาบคายมากบอกว่าอยากจะไปร้องเรียนที่ไหนก็เชิญไปได้เลยครับตามสบายในด้านลูกค้าหญิงท่านนี้ก็เลยตอบโต้กลับไปเลยครับว่าเธอเองน่ะก็เป็นร้อนในอยู่ด้วยแล้วถ้าคนที่กินก่อนหน้านั้นมีเชื้อไวรัสตับอักเสบบีล่ะจะเป็นยังไงสุดท้ายครับเรื่องมันก็จบลงแบบไม่ค่อยดีนักนะครับและลูกค้าก็ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนไปกับทางการไปที่เรียบร้อยแล้วครับยังยังไม่หมดแค่นั้นอีกนะครับยังมีบล็อกเกอร์อีกคนหนึ่งที่ได้โพสต์วิดีโอของมณฑลกวางตุ้งครับมันเป็นภาพนมในโรงเรียนที่แจกให้เด็กๆซึ่งพอเปิดออกมาแล้วก็ต้องพบครับว่ามันหมดอายุแล้วก็เน่าเสียอย่างเห็นได้ชัดเลยหรืออีกรายหนึ่งครับก็สั่งอาหารเดลิเวอรี่กลับบ้านแต่ต้องตกใจครับเมื่อพบว่าอาหารที่สั่งมานั้นน่ะขนาดสุนัขที่บ้านยังไม่ยอมรับประทานเลยครับเขาพูดในคลิปเลยนะครับว่าอ่าดูนี่ดินี่มันเป็นอาหารที่พี่ชายผมสั่งมาเองละโชคดีที่ผมน่ะห้ามเขาทันขนาดหมามันยังไม่เลยคิดดูสิว่ามันจะแย่ขนาดไหนที่น่าตกใจที่สุดนะครับอาจจะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารแห่งหนึ่งครับที่บันทึกภาพของพนักงานกำลังกวาดพื้นอยู่ดีๆแล้วก็ตักขยะจากพื้นนะครับเทลงไปในหม้อที่ใช้ทำอาหารโดยตรงเลยโอ้โห มันก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ครับค่อนข้างดุเดือดเลยครับเขาก็บอกนะครับว่าแบบนี้นะไม่ต้องรอให้ใครมาทำลายเราหรอกเราอะกำลังทำลายกันเองอยู่แล้วดูอาหารสมัยนี้สิเนื้อสัตว์ก็ไม่รู้จะกินได้ไหมข้าวกับบะหมี่ที่ต้องกินทุกมื้อก็เต็มไปด้วยสารกันบูดพอคิดถึงในเรื่องของเงินแล้วน่ะจิตสำนึกของเราอ่ะมันหายไปไหนหมดนะครับโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องนี้ครับมันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากเลยครับท่านผู้ชมมันคือวัฒนธรรมที่เรียกว่าการทำร้ายกันเองที่มันเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในสังคมจีนนักวิจารณ์การเมืองชื่อดังท่านหนึ่งครับซึ่งก็เป็นขาประจำของเราด้วยนะครับที่ชื่อว่าคุณไข่เชิญคุณนะครับก็ได้โพสต์วิดีโอที่แสดงให้เห็นเกษตรกรนั้นกำลังฉีดพ่นสารเคมีเข้าไปในฟักข้าวโพดฉีดเข้าไปแบบโดยตรงเลยครับพร้อมกับเล่านะครับว่าตอนที่เขาอยู่ที่ไหหนานครับเจ้าของฟาร์มกุ้งเนี่ยก็บอกเขาเองเลยนะครับว่าอย่าไปกินกุ้งเลี้ยงนะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยรับประทานเหมือนกันหรือในบ้านเกิดของคุณเชิญคุณนะครับเขาก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถรับประทานองุ่นที่ปลูกที่บ้านตัวเองได้ครับเพราะรู้ครับว่ามันมีสารเคมีมากแค่ไหนมันก็เลยกลายเป็นวงจรที่แบบว่าขำไม่ออกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมครับรับประทานข้าวปนเปื้อนสารพิษของผมใช่ไหมครับแล้วผมเนี่ยก็ได้รับประทานไก่ฉีดฮอร์โมนของท่านผู้ชมแล้วทีนี้ในขณะเดียวกันแล้วท่านผู้ชมก็จะได้กินอาหุ่นอาบยาพิษของคนอื่นๆด้วยและทีนี้คนอื่นๆนั้นก็จะเวียนกลับมาครับแล้วก็มารับประทานข้าวปนเปื้อนสารพิษของผมอีกทีหนึ่งวนเวียนทำร้ายกันเป็นทอดๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับดูผิวเผินแล้วมันอาจจะดูเหมือนกับว่าเศรษฐกิจพวกเขาเนี่ยมันกำลังเติบโตครับผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เบื้องหลังก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้ตัวและนอกจากธุรกิจการศึกษาที่มันจะบูมแล้วนะครับผมแนะนำเลยครับว่าธุรกิจการรักษามันก็จะบูมเหมือนกันครับในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วเราเตรียมตัวลงทุนในธุรกิจการรักษาได้เลยครับในอนาคตเนี่ยและที่น่าเศร้าใจก็คือวัฒนธรรมการทำร้ายกันเองแบบนี้มันก็ไม่ได้มีอยู่แค่ในประเทศจีนนะครับมันลามมาถึงต่างประเทศด้วยมีบล็อกเกอร์คนหนึ่งครับก็ออกมาเล่าประสบการณ์ตรงที่เคยทำงานกับเจ้านายชาวจีนในต่างแดนครับเขาก็บอกนะครับว่าเจ้านายเนี่ยปฏิบัติต่อพนักงานชาวตะวันตกดีกว่าพนักงานชาวจีนด้วยกันเองอย่างเห็นได้ชัดเลยครับพอเขาพยายามจะพูดคุยด้วยเหตุผลนั้นกลับถูกด่าทอไล่ให้ไสหัวไปเลยครับเขาจึงตัดสินใจลาออกแล้วก็มาระบายความในใจว่า
เรามักจะคิดว่าคนบ้านเดียวกันน่ะจะช่วยเหลือกันทำงานกับคนจีนด้วยกันน่าจะดีกว่าแต่ไม่เลยไม่เลยถ้าคุณเจอคนจีนที่ช่วยเหลือคนจีนด้วยกันอย่างจริงใจในต่างแดนเนี่ยคุณน่ะโคตรโชคดีสุดๆแล้ว
แล้วมันก็มีนักวิจารณ์อีกท่านหนึ่งครับที่ชื่อหยุนซานให้ความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจครับว่าคนจีนในอดีตน่ะก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับในช่วงยุค ห้าสิบถึงหกสิบ สมัยที่พรรคคอมมิวนิสต์เพิ่งจะเข้ามามีอำนาจใหม่ๆผู้คนก็ยังคงเรียบง่ายมีศีลธรรมและช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับแต่หลังจากที่ประเทศนะครับผ่านการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาหลายทศวรรษโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมมรดกทางวัฒนธรรมและศีลธรรมดั้งเดิมที่ดีงามของจีนนั้นมันก็ได้ถูกทำลายไปครับท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าคำสอนของปราชญ์จีนโบราณเองก็มีแต่คำสอนดีๆนะครับมีเรื่องความกตัญญูความรู้คุณความซื่อสัตย์นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่า เรื่องพวกนี้นั้นเขาจะลืมกันไปแล้วครับ แล้วถูกแทนที่ด้วยอุดมการณ์ที่บอกว่าเงินคือพระเจ้า และด้วยเหตุนี้ครับ ความขัดแย้ง การทำร้ายกันเอง เพื่อผลประโยชน์ มันจึงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ จนมันก็ได้กลายเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมของพรรคที่ยังคงฝังรากลึก และส่งผลกระทบต่อชาวจีนมาถึงทุกวันนี้ครับ แล้วทีนี้ครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไกลตัวในประเทศจีนนั้นมันจะมาเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราคนไทยใช่ไหมครับ ในมุมที่ใกล้ตัวที่สุดครับท่านผู้ชม ประเทศไทยเรานำเข้าสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากจีนเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเด็ก ผักผลไม้แห้งขนมขบเคี้ยว หรือวัตถุดิบต่างๆ เรื่องราวเหล่านี้ครับมันจึงเป็นเหมือนกับเครื่องเตือนใจชั้นดีให้พวกเราในฐานะผู้บริโภคต้องมีสติในการเลือกซื้อ เลือกใช้สินค้ามากขึ้น ต้องรอบคอบขึ้น ช่างสังเกตมากขึ้นครับ และใส่ใจในที่มาที่ไปของสิ่งที่เรานั้นจะนำเข้าสู่ร่างกายของเราในแต่ละคน และครอบครัว และในมุมมองที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ ผมอยากจะชวนให้ท่านผู้ชมครับมองว่านี่เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของคนจีนหรอกครับ แต่มันคือปัญหาของมนุษย์ต่างหากแหละครับ ความโลภ การขาดจิตสำนึก การเห็นแก่ตัว และการทำทุกอย่างเพื่อผลกำไร โดยไม่สนผิดชอบชั่วดี นั้นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกสังคมครับไม่เว้นแม้แต่ในบ้านเราเอง เราคงเคยได้ยินข่าวสารในประเทศไทยอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องของหมูเถื่อน การใช้สารเคมีที่อันตรายในอาหาร ร้านค้าที่ขาดคุณธรรม หรือการหลอกลวงกันในรูปแบบต่างๆ เรื่องราวจากจีนจึงเปรียบเสมือนกับกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราครับ หันกลับมามองตัวเองครับว่าสังคมไทยของเราอะกำลังเดินไปในทิศทางนั้นอยู่หรือเปล่า เรากำลังให้ความสำคัญกับเงินตรามากกว่าชีวิต และสุขภาพของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือไม่ สุดท้ายนี้ครับ แม้ว่าเรื่องราวที่เราได้ฟังกันมานั้น มันจะดูทั้งแบบว่าน่าหดหู่แล้วก็น่ากังวลใจ แต่ผมเชื่อนะครับว่ามันก็ได้มอบบทเรียนที่สำคัญให้กับเราครับ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ภาครัฐเสมอไปครับ แต่อยู่ที่สติและคุณธรรมในใจของพวกเราทุกคนเองนี่แหละครับ ที่จะเลือกสนับสนุนร้านค้า หรือว่าธุรกิจที่ซื่อสัตย์ การเอาใจใส่ในที่มาของอาหารที่เรารับประทาน การสอนลูกหลานให้รู้จักผิดชอบชั่วดี และไม่เบียดเบียนผู้อื่น มันก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มันพอจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์สังคมที่มันน่าอยู่และปลอดภัยขึ้นครับ ผมขอให้ท่านผู้ชมครับ ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิต และเมื่อคิดจะทำสิ่งไหนที่มันเป็นเรื่องที่ไม่เบียดเบียนทั้งตัวเอง และผู้อื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ